เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราไปอยู่ไหนกันเนี่ยทุกคนทำไมมีแต่ท้องฟ้าแล้วก็ดวงดาวทำไมตรงนี้มันเป็นดินอะไรวะเนี่ยทุกคนทำไมเรามาอยู่ที่นี่เฮ้ยข้างหน้ามีอะไรอะทุกคนมันคือหัว เอ็น พี ซี เหรอทำไมหัว เอ็น พี ซี มันเป็นเพชรแบบนั้นนะทุกคนดูเนี่ยสิเฮ้ยทุกคนทำไมเรามาอยู่บนนี้เฉยเลยเนี่ยทุกคนอุ้ยอยู่เนี่ยสูงมากเลยถ้าเราตกลงไปตายแน่ๆเลยทุกคนมันมีอะไรสักอย่างนี่แหละคือตอนเนี้ยผมกำลังตามหาหนิงอยู่เว้ยแล้วก็พวกชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านแถวบ้านเราอะเขาหายไปหมดเลยแล้วหนิงเขาไปตรวจดูเว้ยแล้วก็หนิงก็หายไปด้วยทุกคนตอนเนี้ยคือไม่รู้ผมจะไปหาจากที่ไหนอะสิโอ้ยเซ็งมากเลยอะแล้วผมก็ไปอยู่บนนี้เฉยเลยโอ้มีแต่ดวงจันทร์เท่านั้นแหละที่จะเป็นเพื่อนเราทุกคนไม่นะนี่แถวๆนี้มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยตรงนั้นคืออะไรอะเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมีกลุ่มคนป่าหรืออะไรสักอย่างทุกคนนั่นสิน่าจะเป็นคนต่างประเทศเลยทุกคนหนิงอยู่ตรงนั้นทุกคนนั่นไงหนิงโดนจับอยู่กันเหรอทุกคนแล้วหนิงกำลังจะโดนเผาไม่นะเราต้องรีบไปช่วยหนิงทุกคนแต่เราจะลงจากที่นี่ยังไงเราจะออกจากตรงนี้ได้ไงเนี่ยทุกคนโอ้โหตกลงไปตายแน่ๆเลยสูงมากโอเคโอเคหาทางลงก่อนมีทางลงให้เราหรือเปล่าเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเฮ้ยมันมีฟางอยู่ตรงนี้ทุกคนถ้าเราโดดลงไปปุ๊บอะเราจะไม่เจ็บหนักมากโอเคเฮ้ยเจ็บโอเคอุ้ยเจ็บเลยลดสองหัวใจไม่เป็นไรอุ้ยมันมีอะไรเนี่ยพวกผักผลไม้งั้นเหรออุ้ยมีแอปเปิลให้เราด้วยทุกคนโอเคขอแอปเปิลก่อนนะว้าวเยอะมากเลยแล้วก็มีอะไรอ่ะมันฝรั่งเนี่ยโอ้โหแอปเปิลทองโอเคโดนครับผมอุ้ยเราได้แอปเปิลทองมากี่กองเนี่ยสามกองกับอีกสิบอันทุกคนโคตรเยอะแล้วข้างในนี้มีอะไรบ้างมีข้าวอุ้ยมีข้าวเพียบเลยมีแค่นี้เหรอเออในนี้มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยทางนี้มีทางลงเฮ้ยแล้วเราจะลงไปยังไงเนี่ยเราไม่มีที่ทุบลงไปทุกคนเดี๋ยวเราตามหาก่อนละกันมีหรือเปล่านะเราต้องไปช่วยหนีไงวะเนี่ยทุกคนดูนั่นสิคือแบบมันอยู่ตึกฝั่งตรงข้ามอ่ะเราไปไม่ได้ทุกคนเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะมีกระดาษทุกคนกระดาษอะไรอ่ะอ่านดูสิกระดาษเปล่าโอ้โหเอาซะโล่งเลยให้ตายเถอะเนี่ยมีอะไรหรือเปล่านะเอ่อจงหาที่ขุดฝังอยู่ในน้ำที่ขุดฝังอยู่ในน้ำงั้นเหรอที่ขุดฝังอยู่ในน้ำถ้าพูดถึงน้ำก็เอ้ยนี่ไงไม่มีฝังอยู่ในน้ำเหรอเฮ้ยจ๊บปุ๊บเฮ้ยนี่ไงมีกล่องทุกคนว้าวเจอที่ขุดแล้วอ่าเดี๋ยวที่ขุดหายโอ้อยู่ดิโอเคทุกคนเราได้ที่ขุดไปแล้วคือตอนนี้เราก็เอาที่ขุดไปขุดตรงนี้ใช่ไหมทุกคนนะเพื่อที่จะไปช่วยหนิงต้องรีบไปให้เร็วที่สุดมาขุดตรงนี้นะครับแล้วก็ลงไปข้างล่างทุกคนเดี๋ยวเรากินอาหารให้เลือดเต็มก่อนดีกว่าเผื่อลงไปแล้วเราแบบมีมี monster มีอะไรอยู่ข้างล่างทุกคนไปลงไปลงไปโอ้โหเฮ้ยเหมือนมีอะไรอะนั่นอะไรทุกคนศพเหรอหรืออะไรสักอย่างทุกคนดูนี่สิเฮ้ยทำไมอะทำไมพวกโจรพวกนี้มันตายไอ้นั่นใครเนี่ยลุงแดงพ่อค้าหน้าเงินเหรอเฮ้ยไม่นะลุงแดงสวัสดีครับเดี๋ยวลุงแดงเฮ้ยเดี๋ยวทำไมลุงแดงหน้าเปลี่ยนเนี่ยไปศัลยกรรมมาเหรอฮะอู้ลุงดูหนุ่มขึ้นใช่ไหมล่ะดีแหละนะลุงเพิ่งกินยาอายุวัฒนะไปนี่แหละลุงก็เลยดูหนุ่มขึ้นทันทีโอ้ลุงไปกินที่ไหนทำไมไม่เอามาแบ่งผมบ้างอะโอ้ของซื้อของขายของแพงลุงมีได้แค่คนเดียวแล้วลุงก็กินหมดแล้วด้วยลุงจะได้หนุ่มขนาดนี้ยังไงล่ะโอ้ลุงดูดิสุดยอดเลยลุงแล้วอ่าลุงมาทำอะไรที่นี่เนี่ยแล้วโจรพวกนี้ลุงเป็นคนจัดการเหรอใช่แล้วตอนเนี้ยลุงหนุ่มขึ้นมาเยอะฝีมือลุงก็เลยกลับมาแล้วก็เลยฆ่าพวกโจรได้สบายสบายนะโอ้สุดยอดเลยลุงทุกคนดูสิสิลุงเขาแบบช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วย เอ็น พี ซี ก่อนแล้วกันทุกคนโอ้ลุงทำไมไม่ช่วย เอ็น พี ซี เลยเนี่ยโอ้โห ยลุงไม่ช่วยชาวบ้านเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามลุงแล้วกันเดี๋ยวเราช่วยชาวบ้านออกมาก่อนออกมาได้แล้วครับออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วผมไปช่วยแล้วขอโทษขอโทษที่ผมมาช้าออกมาออกมาเออออกมาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งยาวเลยโอ้โหลุงทำไมลุงไม่ช่วยชาวบ้านอ่ะอู้ไอพวกชาวบ้านพวกเนี้ยมันไม่มีเงินลุงเลยไม่ช่วยอะนะและอีกอย่างลุงไม่มี pickaxe ด้วยโอ้โหลุงนี่น่ากันจริงๆเลยทุกคนดูนี่สิโอ้ชาวบ้านแบบโอ้แตกตื่นกันใหญ่เลยทุกคนเออแล้วลุงมาทำอะไรที่นี่อ่ะโอ้จริงๆแล้วลุงก็มาขายของนะแต่พวกไอ้โจรพวกนี้มันจะมาปล้นของลุงลุงก็เลยจัดการมันซะโอเคทำไมลุงโหดขนาดนี้โอเคผมขอซื้อของหน่อยโอ้ค่าเงินใช้เป็นแอปเปิลทองได้เหรอว่าแอปเปิลทองกลายเป็นเงินได้ดีกว่าทุกคนโอเคแล้วลุงเขามีแบบโอ้โหของเยอะมากไปซื้อก่อนเลยละกันทุกคนนะนี่ซื้อชุดซื้ออะไรก่อนให้เรียบร้อยนี่ทุกคนมีลุงมีเนื้อให้เราด้วยทุกคนโอเคเนื้อสเต็กอ่า เฮ้ยตอนนี้เราก็เหลือแอปเปิลทองอยู่เนี่ยทุกคนนะสิบห้าอันเลยโอเคถือว่าดีนะครับทุกคนเอาไว้กินแล้วก็เดี๋ยวใส่ชุดไปเลยละกันนะครับผมนะเป็นชุดลายหินอ่อนหรือสักอย่างนี่แหละทุกคนโคตรเท่อ่าไปเดี๋ยวลงไปชั้นถัดไปดีกว่าเพื่อที่ไปช่วยหนิงอ่าลุงครับเดี๋ยวผมไปช่วยน้องสาวผมก่อนนะลุงนะเขากำลังเฝ้ารออยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวเขาร้อนตายก่อนเดี๋ยวเขาสุกก่อนโอเคโอเคทุกคนไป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 โอเคมีทางลงตรงนี้เดี๋ยวลงไปข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยลงไปยากจังวะเนี่ยโอ้โหเอ้ยนี่นี่ลงมาปุ๊บมีอะไรหรือเปล่านะเปิดมาอุ้ยนี่ไงพวกโจรอุ้ยทำไมลุงไม่มาเคลียร์ให้เราเนี่ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยแรงแรงโอ้โหโอ้ยโอ้ยขอโทษครับขอโทษครับโอ้โหอืมอืมตีตีกระเด็นตีกระเด็นอืมโอ้ยผมกำลังจะตายทุกคนผมกำลังจะตายผมต้องเก็บปลาทองไม่น่า โอ้ยโอ้ยเกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเออตีตีตีมาดิมาดิโอ้โหมันถึกมากมันถึกมากโอ้โหโอ้ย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 เจ็บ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 จริงเจ็บจริงอุ้ยทำไมมันตายยากขนาดนี้ทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาดิ เข้าบุมเข้าบุมมาเฮ้ยมันมันตายยากตายแล้วหนึ่งโอเคโอ้ยโอ้ยมันฟาดรัวเลยโอ้โหโอ้โห โอ้โหดาบมันดีมากเลยทุกคนแล้วดาบมันแรงมากโอเคเริ่มตายเริ่มตายโอเคตายอีกแล้ว มาอืมอืมโอ้ยเลือดเราก็ตายเลือดเราก็ตายโอเคโอ้โหมากระเด็นเราก็ใกล้ตายแล้วเหรอเนี่ยมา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  อืมกระเด็นโอ้โหลืมไปเรามีโล่ดีกว่าโอ้โหเอ้ยมีโล่มีโล่ลืมลืมลืมโอเคอุ้ยพวก เอ็น พี ซี กำลังจะตายทุกคนเดี๋ยวเราขุดออกก่อน โดนกำลังโดนย่างอย่างเมามันเลยทุกคนโอ้ไอพวกบูชาซาตานอีกแล้วเนี่ยผมว่าไม่ใช่แน่ๆเลยพวกเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบพวกโจรฆ่าเฉยอะมันจะฆ่า เอ็น พี ซี กับชาวบ้านเฉยๆทุกคนเพื่อความสนุกพวกนี้มันเร็วจริงเราโอเคเดี๋ยวเราช่วยชาวบ้านก่อนละกันทุกคนช่วยบทช่วยบทลงลงออกมาได้แล้วเร็วออกมาได้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปช่วยน้องของผมต่อนะลุงนะออกมาเองนะโอเคทุกคนเราต้องหาทางลงลงอยู่ไหนนะเราลงอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงโอ้โหแอบซ่อนทางลงเหรอโอเคลงมาโอ้โหนี่มันทางโดดด้วยว่ะโอเคกินเออเดี๋ยวนอนก่อน save ก่อน save ก่อนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเอาโล่ออกก่อนแล้วกันนะครับทุกคนนะมันบังเฮ้ยจุ๊บปุ๊บดีโดดไปเลย นี่เฮ้ยยะ เฮ้ยยะโอเคไม่ได้โยได้โยโอเคอุ้ยทำไมเราโดดเซียนขนาดนี้เนี่ยเพิ่งรู้อืมถึงไหมไม่ถึงโอ้ไม่นะไม่ทุกคนเรากลับมาที่เดิมแล้วนะครับทุกคนนะโดดให้ได้โอเคได้แล้วโอเคตรงนี้อ่าตรงนี้ก็น่าจะง่ายอยู่มั้งเฮ้ยยะโอเคอุ้ยทำไมมันแบบดูยากจังวะเนี่ยโอเค เฮ้ยจ๊บอืมได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้อืมโอ้ยผมนี่เซ็งจริงเลยโอ้โหมันมีแบบเมฆบังด้วยทุกคนกูบังวิสัยทัศน์เราแล้วก็ตรงนี้เอ้ยจ๊บเอ้ยได้แล้วโอเค เฮ้ยปุ๊บนี่โดดโดดไปเอ้ยโดดอีกทีนึงโอเคหูยังมีบันไดเหรอเนี่ยไอ้ตายเถอะโอเคโดดไปนี่ได้อยู่ได้อยู่บันไดได้อยู่ไม่ยากหรอกมั้งได้อยู่เอ้ยจะเออเฮ้ยสุดท้ายแล้วทุกคนจะจะผ่านแล้วนิดนึงเออโอ้โห คือบอกได้เลยว่าด่านกระโดดมันค่อนข้างเยอะเนี่ยอันนี้ขนาดเป็นด่านดินนะเนี่ยทุกคนไปไปไปลงไปข้างล่างทุกคนมีอะไรต่อหรือเปล่านะอุ้ยเหมือนจะมีดีไงโอ้โหนี่อะไรอะกองโจรข้ามประเทศโอ้โหก็ว่าอยู่มันข้ามมาประเทศนี้ได้เหรอโอเคทุกคนซัดตัวนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออว่ะลืมไปโอ้โห โอ้ยโอ้ยโดดโดดโดดทุกคนแป๊บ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 ใส่โล่ใส่โล่ใส่โล่อ่าเรียบร้อยอืมก็มาดีครับผมมีโล่ผมมีโล่ผมมีโล่บอกแล้วผมมีโล่แล้วต้องตีมาให้มันกระเด็นไปฝั่งนู้นทุกคนให้มันตกลาวานี่ไงตายตายตายอะไรฮะอะไร แต่กระเด็นไปฝั่งนู้นกระเด็นไปฝั่งนู้นโอ้ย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 เจ็บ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 ไปเนี่ยเจ็บไปเนี่ยอืมมาเนี่ยอืมกระเด็นไปโดนโอ้โหกระเด็นกระเด็นไปเซ่โอ้โห เกือบตายแป๊บนึงไม่ได้กินก่อนได้อยู่มาอืมโอ้โหตีรัวเลยตีรัวอืมตายหนึ่งตายอีกไปแกแกมาอีกตัวนึงตัวสุดท้ายอืมอืมโอ้โหพวกลุงลุงทั้งหลายผมมาช่วยแล้วนี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้เออโอ้ยลุงผมนี่ลำบากมากเลยทำไมลุงไม่ออกมาช่วยผมบ้างวะเนี่ยโอเคทุกคนออกมาออกมาออกมาหาทุกคนเราช่วยลุงได้ละเดี๋ยวให้ลุงเขาไปสมทบกันเองแล้วกันทุกคนแล้วลงไปข้างล่างต่ออุ้ยข้างล่างมีอะไรอะเคมันจะมีบอสทุกโอ้ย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 ตายแล้วกู ไม่ได้ไม่ ไม่ทุกคนไม่มันตีแล้วตกโอ้ยโอ้ยตายอยู่โอเคดีนะขึ้นมาได้โอ้ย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 เรากำลังจะตายทุกคนเรากำลังจะตายกินก่อนกินก่อนโอ้ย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 เจ็บเจ็บนะโว้ยมันเจ็บนะโว้ย มันเจ็บนะโว้ย เรากำลังจะตายไม่เรากำลังจะตายโอเคทุกคนเราต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้เล่ห์เหลี่ยมแล้วโอเค โดดไปโดดไปนี่ใช้เล่ห์เหลี่ยมเออต่อไปหนึ่งเฮ้ยมาครับต่อแล้วทุกคนโอเคใช้เล่ห์เหลี่ยมบอกแล้วใช้เล่ห์เหลี่ยมนี่ไงอืมตกลงไปโอเค มันเริ่มเหลือน้อยแล้วอืมตกลงไปเออบอกแล้วใช้เล่ห์เหลี่ยมโอ้ทุกคนดีนะมันไม่ฉลาดเท่าไหร่มันตกลงไปตายกันแบบเกือบหมดละอ่าลงไปข้างล่างละโอ้โหดูดิ เฮือไปแล้วมันตกตายไปแล้วโอ้โหดีนะที่เราฉลาดทุกคนมาเลยตัวหัวหน้าแล้วมาแน่ตัวหัวหน้ากันเหรอแกโอ้แกจะเดี่ยวกับฉันจะเหรอจะเดี่ยวกับฉันเหรอเอออืมอืมอืมตีอัดบุมตีตายโอ้หัวหน้ามันโหดเกินแล้วก็พวกโจรมันโหดเกินไปถ้าแบบมันถ้ามันเราไม่ตีมันตกนี่เราตายแทนได้น่ะโอเคนี่เป็นอะไรมีทองเหรอโอเคเก็บทองไปสักหน่อยนึงแล้วกันมีกระดาษเหรอมันน่าจะเป็นกระดาษอะไรอ่ะดูดิกระดาษเลขเหรอเอ่อเจ็ดเจ็ดอะไรอ่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองโอ้โหเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองซะด้วยแล้วก็นี่โอ้เรามีทองเยอะแยะเลยทุกคนอันนี้มีอะไรละให้เราหรือเปล่านะเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับทุกคนแล้วก็ดาบเราใกล้พังแล้วทุกคนไม่นะเราจะไหวหรือเปล่าวะเนี่ยดาบเราใกล้พังแล้วโอเคทุกคนเราต้องไปฝั่งนี้แล้วก็ปุ๊บดีโดดไปแล้วก็โดดไปโอ้โหถึงไหมเนี่ยนี่จ้ะโอเคสวัสดีครับพี่ๆทั้งหลายทำอะไรกันหรอ ไม่พี่ผมขอโทษพี่ผมก็ล้อเล่นพี่โอ้ยพี่โอ้โหฟาดไปเลยอืมเอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนเอาไอ้นี่มาตายโอ้โหดูเหมือนตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ยทุกคนเหมือนโจรพวกนี้มันตัวใหญ่ขึ้นปะเออว่าเหมือนมันตัวใหญ่ขึ้นป่ะอืมอืม อืมโอ้โหตัวใหญ่ไม่พอแต่ตีแรงด้วยให้ตายเถอะโอ้โหตีทีเจ็บมากมาตีมาโอ้ยโอ้ยมันโอ้โหมันอ้อมหลัง อืมโอ้ยตีผมอัดบมมันอัดบมผม อัดบมผมเอาเอาดิก็มาโอ้ยแตกแล้วไม่ได้ไม่ไอ้ในกรอบมีอะไรอ่ะ ในกรอบมีดาบโอเคอุ้ยอย่างน้อยมีดาบเว้ยอุ้ยในกรอบมีดาบไหมเราอืมมาเอามาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับตายอีกหนึ่งโอเค อืม อืม ต้อง save ทุกคนเราต้อง save ตัวเองไว้เราต้อง save ตัวเองไว้โอ้โหผมกำลังจะตายกี่ก่อนโอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมกำลังจะตายผมกำลังจะตายอืมโอ้ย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 ตีแรงจังวะ ถามจริงตีแรงตีแรงขนาดนี้ได้ไงโอเค หมดแล้วทุกคนอุ้ยดีนะโอ้ดูดิชุดทุกคนชุดเรากำลังจะแตกแล้วแล้วก็โล่เรากำลังจะแตกเหมือนกันไม่นะนี่ไงทุกคนเราเจอแล้วโอเคเดี๋ยวนะเผื่อมันมีอะไรสักอย่างมีอะไรให้เราหรือเปล่าโอ้ไม่มีอะไรเลยเหรอจะบอกนะมีแค่นี้เนี่ยไม่นะ supply เรามีแค่นี้ทุกคนแล้วโล่เรากำลังจะแตกไม่นะเอ่อจำได้ว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองโอเคโอ้นี่อะไรเนี่ยไม่มีอะไรสักอย่างโอ้โห มันเป็นแหลบลังให้เราโดดขึ้นเหรอทุกคนไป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 โอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะขึ้นไปมีอะไรหรือเปล่าโอ้โหดันโดดอีกแล้ว save กับผมเออเหมือนว่ามันจะมีอะไรสักอย่างทุกคนนี่คืออะไรก็ไม่รู้ทุกคนเดี๋ยวผมเอาออกก่อนแล้วกันโอเคมันลกอ่ะโอเคไปไปไปโดดไปเลยแล้วกันทุกคนอ่าเฮ้ยอะด่านนี้ค่อนข้างง่ายนะทุกคนนะง่ายมั้ง <laughs> เฮ้ยอะโอเคได้อยู่เฮ้ยปุ๊บปุ๊บอ่าบอกแล้วง่ายๆบอกแล้วบอกแล้วนี่ชิวๆครับผมทุกคนแล้วก็โดดไปเลยเออ โดดโดดโดดไปเลยแล้วก็โดดไปเลยโอเคนี่โอ้ได้มีอะไรอ่ะมีระเบิดนะทุกคนมีระเบิดมือด้วยว้าวโอเค ถึงจะไม่มีปืนแต่มีระเบิดนะครับบอกได้เลยอ่ะได้อยู่ได้อยู่ไปไปนอนนอนนอนโอ้โหด่านนี้ด่านอะไรวะเนี่ยนี่เป็นบล็อกล่องหนปะบล็อกล่องหนแน่ๆเลยเออโดดไปเลยตรงนี้แล้วก็ โดดไป ดูยากเลยทุกคนดูยากมากเออต้องเป็นฝั่งนี้ปะ โอเคแล้วก็ฝั่งไหนวะเนี่ยเออฝั่ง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 นี้แล้วกันเฮ้ยยะโอเคได้อยู่แล้วก็ตรงสุดท้ายละเฮ้ยยะโอเคไปโอ้รอดตั้งทีไปแล้วโอ้โห มีคนมาต้อนรับปัดฟัดฟาดโอ้โหมันถึกอะมาดูดิทุกคนมันตัวใหญ่กว่าเราอีกเนี่ยดูดิทุกคนดูดิเห็นปะคือมันตัวใหญ่มากเลยอะโอ้โหไอ้พวกนี้มันตัวใหญ่เหรอมันน่าจะแตกต่างจากที่นู่นทุกคนไปไปเดี๋ยว ผมว่าผมต้องซัดกับพวกมันก่อนซัดก่อนมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิต้องถอยต้องถอยแล้วตีต้องถอยแล้วตีถอยแล้วตีมันจะไม่ตายสักตัวเลยทุกคนโอ้ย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 เจ็บเจ็บเฮ้ยนี่ไงเรามีดิ อืมอืมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะตายแล้วหนึ่งทุกคนอ่าพลังแห่งระเบิดเป็นไงล่ะทุกคนอืมตีตีโอ้ยโอ้ยโอ้ย แรงจังวะอืมโอเคโอ้มันตีแรงโอ้ระเบิดลูกที่ตายสี่เลยเหรอโอเคโอ้โห Triple kill อ่ะทุกคนสุดยอดเลยโอ้โหยอดสุดยอดสุดยอดนี่แหละนี่แหละเนี่ยนะนี่นะโอเคเดี๋ยวเราดับไฟ เอ็น พี ซี ก่อน เอ็น พี ซี บอกโอ้ร้อนจังเลยช่วยด้วยครับผมร้อนผมจะสุกอยู่แล้วโอเคดีดีโอเคแล้วเราก็ช่วย เอ็น พี ซี สักหน่อยหนึ่งแล้วกันทุกคนอ่าลงมาลงมาได้แล้วลงมาได้แล้วเร็วๆลงมาได้แล้วออกมาได้ออกมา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 ได้แล้วเร็ว เอ็น พี ซี ทั้งหลายผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วโอเคกลับบ้านไปได้แล้วนะรอบที่แล้วยังไม่จ่ายหนี้เลยเนี่ยรอบที่แล้วที่ช่วยไว้เนี่ยโอ้โหนี่อะไรเนี่ยสามสามหกหกห้าเหรอโอเคจำไว้สามสามหกหกห้านะโอเคเออมันมีทางไปต่อไปเนี่ยทางลงอยู่ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอเคเดี๋ยวกินให้อิ่มก่อนแล้วกันทุกคนนะขอให้เลือดเต็มก่อนแล้วกันผมว่าขึ้นไปต้องเจอแน่ๆแหละกิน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 โอเคอ่าสามสามหกหกห้าอ่า ขึ้นไปต่อทุกคนข้างบนไปเลยหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยนี่แหละโอ้โหด่านโดดอีกแล้วให้ตายเถอะทางนี้แล้วกันทางนี้แล้วกันโอเคไปเอ๊บแล้วก็ไป เฮ้ยไปไปนี่ไงชิวชิวสบายสบายตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยประมาทไม่นะโอ้ทุกคนเราตายเลยโอ้โหประมาทไปนิดหน่อยปุ๊บโอ้โห มันเป็นด่านสั้นๆเราเลยประมาทไงทุกคนปุ๊บโดดโดดโดดทีละนิดโดดทีละหน่อยอ่าโดดทีละหน่อยเว้ยปุ๊บผ่านโอเค ต้องแบบนี้สิครับต้องแบบนี้สิครับโอ้ยประมาทไปนิดนึงโอ้ยด่านนี้ค่อนข้างยากนะเนี่ยทุกคนเออดูดินี่ไงนี่ไงบล็อกอยู่นี่โอเคเฮ้ยยะมาได้อยู่เฮ้ยปุ๊บโดดโอเคโดดตรงนี้อืมถึงหรือเปล่าไม่รู้แต่โดดไปก่อนเออถึงเว้ยโอเค อย่างน้อยเราก็ถึงแล้วทุกคนตอนนี้โอ้โหมาอีกแล้ว ผมนี่เบื่อขี้หน้าพวกมันมากเลยทุกคนมาได้โอ้ยโอ้ยโล่แตกโล่แตกไปทุกคนเอา เอ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะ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 เจอเจอระเบิดไปหนึ่งทีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนี่ เอ้ย เอ้ยเอ้ย โดนตัวเองไม่ใช่หรอกโอ้เจ็บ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 หนักเจ็บหนักทุกคนเจ็บหนักมาก เอ้ยไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่งโอเคสวย โอเคมันเราตัดกำลังไปเยอะแล้วทุกคนเราสู้ได้เราสู้ได้แล้วทีเนี้ย มาดิอุ้ยระเบิดช่วยเราแบบเยอะมากทุกคนดูดิระเบิดทีนี้ตายเป็นกองอ่ะสุดยอดเลยเดี๋ยว เอซีบอกอ๋อโอ้ไม่ไหวแล้วร้อนร้อนจังเลยร้อนมากๆเลยช่วยด้วยครับท่านผู้กล้าช่วยด้วยโอเคได้เลยครับได้เลยผมกำลังช่วยอยู่ครับไม่ต้องห่วงครับเออจริงๆแล้วออกมาได้เลยมั้งเออไปออกมาออกมาออกมาเดี๋ยวมาดิดิโอ้ดูดิทุกคนคือแบบโดนแขวนเอาโทษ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 โดนตีมั่วโอเคออกมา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 ได้แล้วเออออกมาออกมาโอ้ยกระจายกันออกมาทุกคนดูนี่สิโอ้ยรกจะจัดโอเคทางลงอยู่นี่นะเดี๋ยวเราขึ้นไปดีกว่าทุกคนนะนี่ในกล่องมีอะไรหรือเปล่านะมีหนังสือให้เราด้วยทุกคนหนังสืออะไรอ่ะทุกคนอ่านดูดิเอ่อกดปุ่มไม้เพื่อหารหัสหรอต้องหาปุ่มเหรอทุกคนกดปุ่มไม้มาทุกคนหาปุ่มไม้ก่อนเขาบอกว่าให้หาปุ่มไม้งั้นเหรอนี่ไงปุ่มไม้ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอ่ะเอานี่ไงทุกคนว้าวชิวๆเลยบอกมีข้าวข้างในด้วยทุกคนอ่าสี่เก้าแปดหกสี่นะครับผมนะสี่เก้าแปดหกสี่อ่าได้แล้วไปขึ้นไปต่อทุกคนอันนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วมั้งผมคิดว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ดีก่อนแล้วกันอ่าเราจะได้กินได้ง่ายสะดวกโอเคโอ้ยชั้นสุดท้ายจริงด้วยทุกคนใช่ปะดาดฟ้าทุกคนโอ้ย มาปุ๊บกูเจอปั๊บเลยโอ้ยขอโทษครับพี่ผมขอโทษโอ้โหเข้ามาปุ๊บโอ้โห
โอ้ยช่วยด้วย
ไม่ใช่ได้น้อย เด็กจะด้วยแล้ว
โอ้ยออกไม่ได
เด็ก้ เด็ก โอ้ยกูจะตาย
ช่วยด้วย
โอ้ย ตาย ไม่ เอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินเอาระเบิดไปกินเดี๋ยวนะไฟไฟไฟโอ้ไฟลุกไฟลุกโอเค
เออฆ่ามัน ฆ่ามัน
โอ้ยขอโทษขอโทษพี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนเรากำลังจะตาย
เร็วฆ่ามั
เรากำลังจะตายขับอะไรเดี๋ยวเพิ่งเด้ใจเย็น
น เอ
เออ
อ
โอ้ยที่อ่า ทุกคนเราตายเลยอ่ะโอ้โหมันโหดมากเลยทุกคนระเบิดเอาไปอยู่ทุกคนแล้วปารัวๆใช่ไหมโอเคลากใหม่ลากใหม่ไปไหนกันบอลไปเนี่ย
เร็วเร็วนั่นน่ะ
ไปเนี่ยไอ้เนี่ยโอ้โหโอ้ยตายสอง
เรามันไปเลย
นี่นี่ เอาไปกิน เอาไปกิน
เออมีตัวใหญ่ด้วย
เอาไปกินเอาไปกิน
เอ อเฟี้ยงใส่มัน
บอกแล้วบอกแล้วพลังแห่งระเบิดมันแรงอะไรหัวหน้าโอ้ยหัวหน้าถึกบ้านหัวหน้าถึกบ้าน
ไอ้ตีมัน ตีมัน
เออเออโอเคทุกคน
ตีมัน
เออ
เอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะผมโดนอะไรเมื่อกี้ทุกคน
อ
เออ
เออ
เออลูกสุดท้ายไปไปทุกคนสู้แล้วต้องสู้แล้วต้องสู้ต้องสู้
เออเร็วเร็ว เร็วตีมัน
อืมเออ
ตีมันให้ตา
เออเออ
ย
เออโอ้
เออ
โหรวยแค่
ช่วยด้ว
หัวหน้ามีตังค์ขนาดนี้เหรอโอ้ตังค์อย่าเพิ่งเดี๋ยวห่วงห่วงห่วงดิ้งก่อนห่วงดิ้งก่อนอย่าเพิ่งห่วงตังค์โอเคเดี๋ยวมาแล้ว
ย ช่วยด้วยอย่าเพิ่งห่วงตังเร็วเอา
เดี๋ยวมามามา
เร็วเร็วเร็ว
โอเค
โอเคโอ้โห
อุ้ยทุกคนเราช่วยหนิงได้แล้วก็ช่วยชาวบ้านได้แล้วด้วยเอ้ยเดี๋ยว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 เงินพี่
เย้ ไม่ให้อะ
<laughs> เงินพี่เอ้ยดูดิทุกคนหนิงมาเอาเงินเราไปแล้วว่ะโอ้โหแย่ว่ะ
ไม่ให้ ไม่ให้ อ่ะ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 นี่อ่ะอันหนึ่ง
เอามามามาโอ้โหเงินเราเนี่ยเดี๋ยวอันเดียวเนี่ยนะ <laughs> ทุกคนตอนนี้เราก็ช่วยหนิงโอ้โหดูดิทุกคนหมวกเราเกือบแตกแล้วอ่ะโอ้โหชุดเราเกือบแตกไปแล้วโอ้ยเราช่วยหนิงเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะเป็นอะไรที่แบบโอ้เหนื่อยหลังจากที่ผมตามมาหาหนิงมาโคตรนานทุกคนแล้วผมก็ไปอยู่บนนู้นน่ะแล้วผมก็ต้องไปช่วยชาวบ้านแล้วก็กลับมาช่วยหนิงข้างบนนี้
อ่ะอีกอันหนึ่งก็ได้ โอ้ ใช่ดูดิ อยู่ดีๆ อยู่ดีๆก็โดนจับมา
ดีนะ <laughs> ดีนะหนิงแบบไม่โดนเผาตายแล้วก็ทำเป็นอาหารไปก่อน
โอ้ ใช่ดูดิบูชา
ไอ้พวกนี้นี่มันน่าจะเป็นแก๊งกินคนหรือเปล่าเดี๋ยวดูจากสภาพแล้วเดี๋ยวไม่ใส่เสื้อผ้าแบบนี้โอ้โหเอ้ย
เลยอะ ใช่ น่าจะใช่นะ
เนี่ยมันจะกินหนิงกันเหรออ่าฝันไปเถอะนะเนื้อไอ้หนิงไม่อร่อยหรอกมันเค็ม <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะใครชอบก็เริ่มกดไลค์กดแชร์กด
<laughs> โอ้โห โอ้โห
subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมพี่ขอตัวลาไปก่อนอะไรครับอะไรครับไอเนื้อเค็ม
นี่แน่ ไอ้ไอ้อะไร
<laughs> ไอเนื้อตากแห้ง
คุณนั่นแหละได้เค็มนี่นี่นี่
ไอเนื้อแช่เกลือ อะไรครับวันนี้
นี่
จะจะเอาอ่ะจะเอากูข้าวเลย
ไม่ไม่
เออ
อ่า